สิบเอ็ด เหตุผล ทำไมคุณถึงเห็นเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ในทางตัวเลข ความหมายของหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด นั้นมีความสำคัญมาก คุณอาจจะพบว่าตัวเองเอาแต่มองนาฬิกาตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที เชื่อหรือไม่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับผู้คนจำนวนมาก และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นเลขที่ผู้คนพบบ่อยที่สุด การเห็นเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด จึงเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่า ข้อความกำลังรอคุณอยู่ คุณอาจจะสงสัยข้อความนี้มาจากไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากไม่ใช่เลขฝ่ายทางจิตวิญญาณ โชคดีที่คำตอบนั้นค่อนข้างพูดง่าย คือเทพผู้พิทักษ์ของคุณอยู่ใกล้ๆเสมอ โดยมอบความรักและการปกป้องให้คุณอย่างชัดเจน และความหมายเบื้องหลังของหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ย่อมเป็นข้อความถึงคุณจากพวกเขา เหตุผล สิบเอ็ด ประการว่าทำไมคุณถึงเห็นหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ประการแรก ความคิดและการกระทำของคุณเป็นตัวกำหนดความเป็นจริงของคุณ คุณต้องตระหนักอยู่เสมอว่า ความคิดและการกระทำของคุณก่อให้เกิดความเป็นจริงของโลกโดยตรง เมื่อคุณเห็นหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด นั่นหมายความว่า หากคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนคิดบวก คุณใช้ความคิดและการกระทำเชิงบวก โลกในสายตานั้นดีเป็นส่วนใหญ่ และคุณรู้สึกมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับอนาคต คุณเหมือนจะดึงดูดสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิต ตรงกันข้าม หากคุณพบว่าตัวเองกำลังมีความคิดเชิงลบ มุมมองของคุณต่อโลกใบเดิมมักค่อนข้างเยือกเย็น คุณจะพบว่าตัวเองตกต่ำ และตกเป็นเหยื่อของการกระทำเชิงลบมากขึ้น แต่ความจริงก็คือ การคิดบวกสามารถมีประสบการณ์ชีวิตแบบเดียวกับคนคิดลบ แต่โลกในสายตาของพวกเขาก็เหมือนจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เพราะมันดึงดูดแต่คนคิดลบเข้ามาหากัน เทพผู้พิทักษ์ของคุณต้องการแจ้งให้ทราบ เมื่อคุณพบหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด พวกเขาต้องการให้คุณรู้ว่าเมื่อคุณยอมรับความคิดเชิงบวก คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น ประการที่สอง คุณกำลังอยู่บนเส้นทางการตื่นขึ้น ในสัญลักษณ์ที่ใหญ่ที่สุดของหมายเลขนี้คือ การรับรู้ว่าคุณสังเกตเห็นว่าลำดับตัวเลขที่แท้จริงมีลักษณะอย่างไร เหมือนคอลัมน์เล็กๆ ดังนั้นสิ่งที่คุณกำลังดึงดูดอยู่คือ คอลัมน์ที่ประตูสู่การรับรู้ภายในของคุณ โดยหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด จะถูกส่งมาให้คุณพบเห็น และปลุกร่างกายจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นขึ้นไปสู่เส้นทางใหม่ หรือที่มีการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณเห็นหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด คุณควรถอยกลับไปหนึ่งก้าว และมองชีวิตของคุณจากมุมมองภาพรวม หมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด กำลังให้คุณประเมินชีวิตของคุณใหม่ โดยเตือนให้คุณดูภาพรวมทั้งหมด และเตือนคุณถึงความฝันของคุณ สิ่งที่คุณต้องการทำให้สำเร็จในชีวิต เส้นทางที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ การตั้งคำถามและการตอบคำถามเหล่านี้ด้วยตัวเอง จะช่วยให้คุณเห็นว่าคุณกำลังทำอะไรผิด ชีวิตประจำวันอยู่ตรงไหน คือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ช่วยให้คุณบรรลุความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่สำคัญที่สุด มีความไว้วางใจในจิตวิญญาณภายใน การนำทางของคุณ และเชื่อมั่นในตัวเอง สัญชาตญาณ และพลังชีวิตของคุณ อยู่ที่นี่ด้วยเหตุผล ความไว้วางใจว่าคุณสามารถเอาชนะความท้าทายใดๆ เพื่อบรรลุความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ไว้วางใจ เทวดาผู้พิทักษ์ของคุณจะอยู่กับคุณเสมอ ช่วยนำทางคุณไปสู่จุดที่คุณต้องการ และไว้วางใจว่าหัวใจของคุณรู้จุดประสงค์ของคุณในจักรวาล และมันจะทำให้คุณมีความกล้าที่จะค้นหาคำตอบ ประการที่สาม เปิดกว้างและเปิดกว้าง เป็นสิ่งสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อ ในการเปิดใจและจิตวิญญาณของคุณ เพื่อจะช่วยประโยชน์จากสิ่งที่น่าทึ่งที่อยู่ข้างหน้า ด้วยการเปิดใจกว้าง คุณแค่มีมุมมองกว้างกว่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก กล่าวกันว่า คนที่มีใจแคบทางร่างกายไม่สามารถมองเห็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาได้ คุณควรตระหนักถึงสัญญาณเล็กๆน้อยๆทั้งหมดที่เข้ามาหาคุณ ประการที่สี่ จงอ่อนน้อมถ่อมตน การโอ้อวดเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณ ในการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตคุณ สามารถปลูกฝังความรู้สึกผิดๆของคุณ ความมั่นใจของคุณ ซึ่งอาจส่งผลต่อความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง มันเป็นสิ่งสำคัญที่มีศูนย์กลาง เป็นการถ่อมตน ถ่อมตัว ในขณะที่ดำเนินไปในชีวิตเชิงบวก อย่าละเลยสิ่งต่างๆ เนื่องจากคุณสามารถสูญเสียความสำเร็จใดๆ และทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ด้วยความคิดที่หยิ่งยโส คุณควรเพลิดเพลินไปกับความสำเร็จหรือช่วงเวลาเชิงบวก โดยคุณต้องรักษาช่วงเวลาเหล่านี้ และรักษาความสำเร็จของคุณที่คุณสร้างขึ้น เพราะการเติบโตเกิดขึ้นกับการอยู่กับปัจจุบัน และการอยู่กับปัจจุบันจะทำให้คุณจดจ่อกับปัญหาในชีวิตปัจจุบัน เพื่อให้จิตใจของคุณเป็นศูนย์กลางและมุ่งเน้นไปกับปัญหาเฉพาะหน้าด้วย วิธีนี้คุณสามารถเพลิดเพลินกับความสำเร็จในชีวิตปัจจุบัน โดยไม่สูญเสียการติดต่อจากความเป็นจริง ประการที่ห้า ขอบคุณ การแสดงความกตัญญูสำนึกรู้คุณ บางทีอาจเป็นหนึ่งในส่วนพื้นฐานที่สุดของการใช้ชีวิต โดยการขอบคุณ เป็นพลังงานเชิงบวก การแสดงความกตัญญูขอบคุณ แสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้ละเลยสิ่งใดเลย และขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณได้รับ การขอบคุณในตัวเองคือการกระทำที่เติบโตทางจิตวิญญาณ ซึ่งจะช่วยยกระดับพลังงานเชิงบวกของคุณ ก้าวไปสู่อีกระดับ การได้รับของขวัญใหม่ๆ คำแนะนำ และความสำเร็จในชีวิต เพียงกล่าวขอบคุณ ประการที่หก อย่ากลัวที่จะขอคำแนะนำ ส่วนสำคัญของการเห็นหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือการตระหนักว่าคำแนะนำจะอยู่เคียงข้างเสมอเมื่อคุณต้องการ ไม่สำคัญว่าคุณอยู่ที่ไหนในชีวิต หากคุณต้องการขอความช่วยเหลือหรือคำชี้แจง เมื่อคุณเห็นหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด นั่นหมายถึงคุณจะได้รับความช่วยเหลือเสมอ และอย่าเพิกเฉยต่อการทำ และอย่าเพิกเฉยต่อการนำทางภายใน การตั้งคำถาม จิตวิญญาณภายในจะช่วยให้คำแนะนำแก่คุณ และให้คำตอบสำหรับคำถามของคุณ ประการที่เจ็ด เปลวไฟคู่ของคุณอยู่ใกล้ เปลวไฟคู่คืออีกหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณ มีหลายทฤษฎี เกี่ยวกับความจริงที่ว่าจิตวิญญาณแต่ละดวงแยกออกจากกัน เมื่อขึ้นสู่ความถี่สูง ในภายหลังจิตวิญญาณสองซีกจะตกลงมาบนร่างที่แตกต่างกัน สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าเปลวไฟคู่นั้นไม่เหมือนกับ Soulmate ของคุณ มีความแตกต่างพื้นฐาน เนื่องจากเปลวไฟคู่ของคุณ นั้นเป็นอีกหนึ่งส่วนของจิตวิญญาณของคุณ หมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด เทวดาผู้พิทักษ์ของคุณ กำลังแจ้งให้คุณทราบว่า คุณอยู่ใกล้เปลวไฟของคุณมาก และอาจพบพวกเขาในอนาคตอันใกล้ ประการที่แปด การเห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของคุณ แง่มุมหนึ่งในการเห็นหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณ สังเกตเห็นว่าคุณมักจะมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คนอื่นคิดกับคุณ เทวดานางฟ้าผู้พิทักษ์ต้องการกระตุ้นให้คุณรักตัวเอง และมุ่งเน้นไปที่แนวโน้ม และสัญญาณที่จะเป็นปัจเจกของตัวเอง แทนที่จะทำหรือกังวลกับสิ่งที่คนอื่นพูด ปล่อยวางกับการพยายามที่จะสมบูรณ์แบบ ความสมบูรณ์แบบนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นใคร และการรักตัวเองแบบที่คุณเป็น ประการที่เก้า สิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเห็นหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ความหมายว่ามีบทบาทสำคัญในการเล่นและภาพรวม และพลังทางจิตของโลก คุณให้พลังงานเชิงบวกและความรัก ปริมาณที่จำเป็นผ่านทางความคิดและการกระทำ การสมดุล จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ การเปลี่ยนแปลงสากลที่ไม่เพียงแต่ใช้กับคุณเท่านั้น บางสิ่งบางอย่างในอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ เช่นหมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่เป็นตัวเลขลำดับที่ยิ่งใหญ่ เทวดาผู้พิทักษ์ของคุณต้องการบอกคุณว่า โลกทั้งใบรอบตัวคุณเป็นสถานที่ที่สวยงาม และสิ่งสวยงามเกิดขึ้นตลอดเวลาที่คุณต้องการ เปิดรับพวกเขาและยอมรับพวกเขาเข้ามาในชีวิตคุณ ประการที่สิบ ปล่อยวางความกลัว พลังของคุณไม่ควรมุ่งสู่ความกลัวในชีวิต การกระทำเช่นนั้นมีแนวโน้มที่จะนำผลลัพธ์มาให้คุณเท่านั้น สิ่งที่คุณกลัวมาก เป็นการตอบสนองตนเอง นี่อาจเป็นหนึ่งในนิสัยที่ยากที่สุดในการกำจัด การมุ่งความสนใจไปที่ความกลัว จะส่งผลให้ความกลัวมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายและความฝัน จะนำเป้าหมายและความฝันของคุณมาให้ ประการที่สิบเอ็ด การเริ่มต้นใหม่อยู่บนขอบฟ้า บทเรียนของคุณกำลังเริ่มขึ้น และวิธีเดียวที่จะทำให้คุณมีที่ว่างสำหรับสิ่งสวยงามนี้ คือการเริ่มต้นใหม่ การขจัดนิสัยเดิมๆ และพลังงานเก่าๆ ที่ทำให้คุณผิดหวัง ด้วยการทำเช่นนี้ คุณจะยอมให้ตัวเองเปิดกว้างต่อประสบการณ์ใหม่ๆ และเข้าสู่บทที่กำลังจะมาถึงในชีวิตของคุณอย่างเต็มที่ คุณจะสังเกตเห็นประกายไฟ แห่งแรงบันดาลใจมากมาย แรงจูงใจ และความสุขในอนาคตอันใกล้นี้ เตรียมรับความท้าทายใหม่ๆที่จะเข้ามา พร้อมกับการเริ่มต้นใหม่นี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ